สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview นะครับวันนี้เอกลักษณ์กับวงนี่ผมอยู่ในบูธของ MG นะครับวันนี้ผมจะพาชมบูธ MG กันว่าในงาน Big Motor Sale นี้ในบูธ MG นั้นมีรุ่นอะไรบ้างนี่ข้างหลังผมเลย MG ชูออกมาสำหรับตัวนี้ mg สี่ Electric สีชมพูนะครับ MG ว่ามีแค่ แปด คันเท่านั้น เดี๋ยวเรามาชมกันว่าในบูธนั้นมีอะไรให้ชมกันบ้าง มีรุ่นไหนมาโชว์กันบ้าง มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างสำหรับในบูธ MG นี้นะครับ ไปชมกันครับ ในนี้เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ มี แปด คันเท่านั้นนะสำหรับตัวนี้นี่คือ mg สี่ Electric นะครับ เป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังของทาง MG ราคาไม่ถึงล้านแต่แตะล้านนะครับ นี่ทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่สีนะแค่สีฝาครอบล้อก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ข้างในเป็นล้อแม็กนะไม่ใช่ล้อกระทะแต่อย่างใด อันนี้ก็ฝาครอบกระจกสีดำนะครับ อ่าเราเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้เปิด นี่ครับหลังคา เป็นหลังคาสีดำเรามาดูรอบๆรถกันเลย ทุกอย่างดีไซน์ยังเหมือนเดิมนะ การตกแต่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ เปลี่ยนแค่สีเพียงอย่างเดียวเนาะ เออ นี่ผมชอบมากเลยสำหรับตัว mg สี่ Electric ชอบตรงเนี้ย แล้วก็ชอบไฟท้ายที่ลากยาว แล้วก็ชอบการเล่นลวดลายบริเวณนี้นะครับ ลวดลายของแสงไฟอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นกัน มีอะไรบ้าง ก็มีมากันครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะ MG ep ก็มา MG es ที่ Minor เพิ่มขึ้นเข้าก็มาหานะครับ นี่ ep นะครับ เหมือนจะยังมีขายอยู่ไหมทำไมยังเอามาโชว์ น่าจะยังมีขายอยู่นะครับ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเนาะ รับประกัน สี่ ปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร เรามาชมแต่งหลังคาด้วย MG ep Plus พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้สูงสุด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนาะ นี่ภายใน ภายในเป็นพลาสติกเบาะนุ่มนะครับ ช่องแอร์อย่างนี้ เกียร์ เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold มีมาให้ มีที่วางแก้ว เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่พาชมคร่าวๆ ทุกคนก็เคยเห็นมาแล้วแหละ ว่าในบูธนั้นมีอะไรบ้าง ชมด้านหลังกัน นี่ด้านหลังโคตรกว้าง เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ แต่ยังไม่เป็นแบบแฟลตนะ ยังเป็นแบบที่มีระดับชันขึ้นมาอยู่ มีมือจับให้สองด้าน เนาะ ปิดลง นี่ครับ เบาะยังไม่ใช่เบาะแบบไฟฟ้านะครับ ยังเหมือนเดิม นี่ดีไซน์ภายในหน้าจอเรือนไมล์อะไรต่างๆ ตรงจอกลางนี้ค่อนข้างเชยไปนิด แต่ก็ยังรับได้ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมาก เนาะ ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ครับ แน่นอนครับ รถไฟฟ้าปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ นี่นะ งานเก็บ ยังเห็นฟองน้ำอยู่เลยอะ อ๋อ ติดนะครับ ต้องเลื่อนเบาะหน้าขึ้นไปนี่ติด นี่มีที่พักแขนตรงกลางให้ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกัน รุ่นอื่น ก็นี่แหละครับ MG es เป็นตัวที่ มีการ ก็เป็นเหมือน minor change ของตัว ep นั่นแหละ ก็ต่างประเทศก็เป็น mg ห้า Electric แต่พอมาอยู่ไทยเป็น MG es นะครับ เพื่อไม่ให้ชื่อมันซ้ำกัน ปิดด้านหน้าให้เรียบร้อยตั้งแต่ ep พัดแล้ว มีแค่ช่องเติมน้ำอะไรให้ต่างๆ เวลา maintenance ช่องแบตเตอรี่ ลูกเล็กนะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็ก ช่องชาร์จอยู่ด้านหน้าเนาะ MG นี่ชอบให้ช่องชาร์จอยู่ด้านหน้านะครับ นี่เลย อันนี้เป็นล้อแม็กนะ มีมีกล้องมองรอบคันให้ด้วย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ วิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ นี่คือ ภายในนะครับ เดี๋ยวเขาถ่ายกันอยู่ ภายในนะครับ พวงมาลัยเหมือนเดิม แต่ดีไซน์ข้างในทันสมัยขึ้น อันนี้เป็นผ้านะ เป็นผ้าเหมือนยีน เออ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ เบาะเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้ามาให้แล้วรุ่นนี้ ราคา เก้าแสน กว่าบาท พวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นแบบสามก้าน ทรงคุ้นตาสำหรับ MG จอตรงกลางยกลอยขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่มีเข็ม มาตรวัดเรือนไมล์ไม่มีเข็มให้ เป็นแบบจอ ที เอฟ ที ทั้งหมดนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้บุ หนังมานะ เป็นแบบผ้านะครับ ผ้าคล้ายๆยีนเนี่ย เออ นุ่มนิ่มใช้ได้ มีไฟ ambient light ให้ เนาะ ให้รองรับกุญแจ keyless ด้วย นี่สำหรับท่านผู้ชมที่อยากดาวน์โหลดเบอร์โชว์นะครับ หยุดหน้าจอนี้แล้วสแกนไปเลย ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เบาะ เบาะหนังนะ แล้วก็เบาะเป็นสองวัสดุนะครับ เป็นผ้า แล้วก็เป็นหนังนะครับ อ่า นี่ ด้านหลังก็เหมือนกัน แต่ด้านหลังไม่มีไฟ ambient light ให้ แต่ว่าทำเหมือนมีเนาะ นี่ก็เป็นวัสดุเป็นผ้านะครับ มีแหลกหลังคาให้ เดี๋ยวเราไปดู รุ่นอื่นกันต่อ นี่ MG zs เห็นกันมาบ่อยแล้ว ข้อเด่นเขาเติม อี แปดสิบห้า ได้ นี่เขาเขียนไว้เลยเติม อี แปดสิบห้า ได้ ราคาก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น V Sunroof นะครับ ดูคร่าวๆดูคร่าวๆอ่า นี่ คร่าวๆ เห็นกันมาบ่อยแล้วแหละ เราไปดูรุ่นอื่นกันเลย ผมชอบลายล้อแม็กว่ะ นี่หน้าตาของเขา คุณหน้าคุณตาขายดีครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ mg ห้า แรงม้าไม่ได้มากมายอะไรมาก แต่ว่า ดีไซน์ถือว่าสวยนะ ไฟท้ายก็สวยเนี่ย เออที่สำคัญเติม อี แปดสิบห้า ได้นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปสุด เนาะตอนนี้มี เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ นี่ภายในเขา ค่อนข้างดูดีนะ เออ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่ายังดูดีอยู่และราคาไม่ได้แพงมาก แต่ราคานี้หลายๆคนก็ อาจจะไปดอฟงดอฟฟินกัน แต่อันนี้รถซีดานไงนะ รถแฮชแบ็กคนละกลุ่มกัน นี่อันนี้แต่งสติกเกอร์มา mg สี่ สติกเกอร์คาดตรง มันยังไม่กลางนะ เหลือบไปนิดนึง เหลือบไปนิดนึงบริเวณนี้ อ่า มันไม่ได้คาดกลาง แล้วก็ ค่อยๆหายไปเหมือนเม็ดพิกเซลอะ เนาะนี่หน้าตาเขา ขับบนท้องถนนที่โคตรโดดเด่น เห็นทีไรก็ต้องมองครับ M สำหรับ mg สี่ และเป็นอีกหนึ่งรุ่น body เดียวกันกับตัว mg zs ก็คือ mg vs ตัวไฮบริดนะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ไฮบริดที่ประหยัดนะ เป็นไฮบริดที่เน้นแรงไว้ก่อน ถ้าที่จีนก็หน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะชื่อรุ่นว่าโตโตโร่ เนาะ แล้วก็เอามาใส่ในประเทศไทยแปะโลโก้ MG แต่ไฟท้ายไม่ได้เปลี่ยนนะ ไฟท้ายเหมือน zs ปกติเลย เนาะนี่ภายในนี้จะมีการเปลี่ยนนะ ภายในนี้โคตรโดดเด่น ดูดิ จอสองจอแบบลากยาวนะครับสำหรับตัวนี้ อ่า โคตรสวย และเกียร์ แบบไฟฟ้าด้วย เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ช่องวางแบบสองชั้นนะครับ พวงมาลัยแบบเดิมนะ แต่ว่าจอโคตรสวย วัสดุ ไม่ได้โดดเด่นมากครับ วัสดุกลางๆ เนาะส่วนมากเป็นวัสดุแบบ hard แล้วก็จะมีบุนุ่มนิด ข้างบนเนี่ยบุนุ่มหมดเลย เนาะแต่ว่า ก็ไม่นุ่มมากอะแต่รู้สึกว่ากดไปแล้วมันยวบลงไปอะ นี่ก็เป็นวัสดุตกแต่ง ตัวนี้รุ่นดีนะครับ รุ่นดีจะไม่มีซันรูฟนะมีราคาให้ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ด้านหลังด้านหลังเหมือน zs เลย ต่อมามาดู MG เอช เอส กัน ตัว Minor Change ของ MG เอช เอส นะครับ อ่าเติม อี แปดห้า ได้ แต่เมื่อกี้เติม อี แปดห้า ไม่ได้นะ ตัวนี้รุ่นดีก็มี Panoramic Sunroof ให้แล้ว ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท เนาะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบ dual clutch นะครับ เจ็ด speed เกียร์กระตุกกระตุกกันนี่ไม่รู้ว่าแก้มายังแต่ปกติของเกียร์ dual clutch ก็จะประมาณนี้ นี่หน้าตาเขาหน้าตาของเขาเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งก็คือ MG Maxus ไนน์ นะฮะราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในตัวซันรูฟรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ แรงม้า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ เก้าสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ วิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนาะนี่คือภายในเขา นี่คือภายในเขานะครับ อ่าดูดีนะ ดูดีนะ วัสดุนี้ เป็นแบบบุนุ่มหมดเลยอุ้ย จับปิดโคตรชอบสวยว่ะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้ แปด ทิศทาง ด้านหลังก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มีที่รองน่องมาให้ด้วย นี่ที่วางแก้ว แล้วก็มี นี่ไหมนะ ว้าว โต๊ะ โต๊ะมาให้นะ โอ้แต่ตอนเก็บลำบากว่ะ ตอนเอาออกมาโคตรอลังการ ตอนเก็บต้องกดลง เออเออแล้วก็ปิดลงนะครับ นี่เบาะเป็นอย่างนี้ สามารถ walk through ได้ครับเรามาดูที่ด้านหลังกัน นี่คือด้านหลังของ Maxus ไนน์ นะครับ Maxus เก้า เอส เอ ไอ ซี Motor Maxus เก้า ที่ก็คือเอาชื่อยี่ห้อเป็นชื่อรุ่นเลย Maxus ที่จีนก็คือเป็นยี่ห้อนะครับ แล้วพอมาไทยก็เป็น Maxus ไนน์ MG Maxus ไนน์ เห็นบนท้องถนนบ่อยนะรุ่นนี้เดี๋ยวว่าขายไม่ดีนะครับ เริ่มส่งมอบแล้วเห็นบ่อยมากเนาะประตูไฟฟ้าอ่าหน้าตรงหน้าตาก็เห็นกันแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ MG เอช เอส เป็นตัว พี เอส อี วี นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว พี เอส อี วี คือ Plug-in Hybrid วิ่งได้ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร แบบไฟฟ้าล้วนๆ เนาะ เห็นแล้วรุ่นสุดท้ายก็คือ MG zs ev เขาเอาสีขาวมาโชว์ อันนี้ก็เห็นวิ่งบ่อยขึ้นนะ นี่ช่องชาร์จด้านหน้ามีกล้องมองรอบคันให้ เออ ด้านหลังนี่เหมือน MG zs ปกติเลย นี่ภายในก็เหมือน MG zs เลยนะครับ เหมือน MG zs เลย เบาะหน้าเป็นแบบไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮมีมาให้ นี่ ตาม Eco Sticker เขาบอกว่าวิ่งได้ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สี่ร้อยสาม กิโลเมตร นี่ด้านหลังเหมือนกันเลย กุญแจ keyless ทั้งสองด้านนะครับ นี่ ตอนนี้ละกำลังเหมือน MG es เลย ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โช้คช่องล่างหน้าแม็กผสมสตัดช่องล่างหน้าหลัง Torsion Beam นะครับ ปกตินะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบูธ MG มีรถรุ่นไหนน่าสนใจผมพาชมทุกคันเลยในบูธ แต่ว่าชมแบบคร่าวๆนะ เพราะว่ารีวิวแบบเจาะลึกเต็มๆนั้น หรือว่ารีวิวรอบคันเต็มๆนั้น ก็คงเห็นค่าหน้าค่าตากันมาแล้วแหละสำหรับคนที่ไม่ได้มาเดินงานก็ดูคลิปผมได้ว่ารถแต่ละรุ่นที่เอามาโชว์นั้นมีรุ่นอะไรบ้างแล้วสำหรับคลิปนี้เอกกี้อรีวิวขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ